เอ ไอ อาจทำนางแบบตกงาน สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับกับผม zacknowbody ครับผม เจอกันทุกวัน แปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ รายงานจากแอดิเลดเซาท์ออสเตรเลียครับผมต้อนรับทุกคนครับที่ตามข่าวสาร Cryptocurrency การลงทุนต่างๆ แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆครับ ผ่านทาง Cryptotalk นะครับ เข้ามาแล้วนะ เปิดมาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะกับรายการนี้นะครับ แล้วก็สามารถติดตามช่อง ZKBstudio ได้ครับ กับทุกคอนเทนต์หลากหลายเลยนะฮะ แค่เพียงคุณกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งครับ กดครั้งเดียวพอนะครับ ใครเคยกดแล้วอย่ากดซ้ำนะฮะ ใครยังไม่เคยกดกดได้เลยตอนนี้ครับผม ก็วันนี้ฮะพูดถึงเรื่องราวของ เอ ไอ กันหน่อยดีกว่านะครับ เพราะว่า เอ ไอ เนี่ยส่งผลต่อพวกเรานะฮะอย่างมากเลยนะในช่วงนี้นะครับ เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนางแบบเนี่ยอาจจะตกงานเลยนะครับ ทำความรู้จักกับ Flair ครับ เอ ไอ ทำภาพนางแบบพร้อมกับถือสินค้าครับ ให้ภายในไม่กี่คลิกครับผม คือพูดง่ายๆคือง่ายมาก นะฮะ generate ภาพได้ง่ายมากนะครับ คุณอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วนะครับว่าหลายสาขาอาชีพมีความเสี่ยงที่จะถูก เอ ไอ นะฮะแย่งงานแล้วครับ แต่ก็ดูเหมือนว่า ความเสี่ยงนั้นเนี่ยจะเข้ามาใกล้ตัวมากกว่าที่คิดนะครับ พอล่าสุดครับเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับ เริ่มมีคนไทยรายแรกๆครับที่ตกงานเพราะ เอ ไอ ให้เห็นกันแล้วนะฮะ ก็บางทีอาชีพที่เสี่ยงตกงานอย่างนึงอาจจะเป็นงานนางแบบนะครับ หรือว่านายแบบก็เป็นได้ครับ เพราะว่า เอ ไอ ตัวหนึ่งเนี่ยสามารถสร้างรูปภาพพรีเซนเตอร์ครับที่กำลังถือสินค้าได้นะ โดยใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีฮะ ผมก็จะพาทุกท่านนะฮะมารู้จักกับ เอ ไอ ตัวนี้ฮะ ที่ เป็น เอ ไอ นะฮะที่มีจุดเด่นอย่างมากเลยนะครับ ชื่อว่า Flair นะฮะ Flair เอ ไอ Design Tool ครับ เป็น เอ ไอ แบบ Open Source ประเภท เอ่อ Natural Language เอ่อ Processing นะหรือ เอ็น แอล พี นะฮะ ว้าว <laughs> ชื่อเท่ด้วยนะ ที่สร้างขึ้นบน เอ่อ PyTorch นะครับได้รับการพัฒนาโดยทีมวิจัยจาก Zalando Research ครับ บริษัทเทคโนโลยีของเยอรมันครับผม Flair เอ ไอ นะครับเป็นอีกเครื่องมืออันทรงพลังครับสำหรับนักออกแบบครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันก็มีอินเทอร์เฟซเรียบง่าย แล้วก็ใช้งานง่ายมากๆครับจนเรียกได้ว่าใครไม่เคยใช้ เอ ไอ เนี่ยก็สามารถสร้างรูปภาพได้ง่ายๆฮะโดยใช้ ฟีเจอร์เด่นๆนะ งานดังนี้นะฮะ ก็ Flair เอ ไอ เนี่ย มาพร้อมกับเครื่องมือออกแบบเทมเพลตนะครับแบบสำเร็จรูปจำนวนมากเลยครับ ดังนั้นเพียงแค่ไม่กี่คลิกครับคลิกไม่แค่ไม่กี่ทีเองก็สามารถสร้างรูปภาพได้อย่างรวดเร็วนะครับ อีกทั้งยังมีฟีเจอร์นะที่เหมาะกับคนที่ต้องการคุมโทนหรือว่าคุมธีมภาพสินค้าครับ ให้ออกมาสอดคล้องกันทั้งหมดได้อีกด้วยฮะ โดยเราสามารถกด generate ซ้ำนะเพื่อให้ เอ ไอ เนี่ยออกแบบภาพให้ใหม่ตามธีมที่กำหนดครับในเมนู generate photo shoot ด้วยนะครับ พูดง่ายๆคือใช้งานง่าย ถึงคนไม่เคยใช้ เอ ไอ ก็ใช้งานได้ทันทีเช่นกัน น่าสนใจมากนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่า Flair เอ ไอ เนี่ยเขามา พร้อมกับเทมเพลตพร้อมใช้เยอะมากนะดังนั้นแน่นอนว่า เอ ไอ เนี่ยตัวนี้เนี่ยมีเทมเพลตนางแบบนายแบบด้วยเช่นกันนะโดยเราก็สามารถเลือกท่าทางพรีเซนเตอร์ตามที่ต้องการนะจัดวางองค์ประกอบภาพเล็กน้อย แล้วก็กด generate ครับ เพียงเท่านี้ก็ได้รูปภาพสินค้าพร้อมพรีเซนเตอร์แล้ว โอ้โห โคตรง่ายนะครับ นะแถมหน้าตาอะไรก็ perfect ด้วยนะฮะ Flair เอ ไอ เนี่ยสามารถจะใช้ฟีเจอร์นะฮะการทำงานร่วมกันเป็นทีมก็ได้ด้วยนะฮะโดยฟีเจอร์นี้ทำให้นักออกแบบหลายคนสามารถทำงานในโปรเจกต์เดียวกันพร้อมๆกันได้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังสามารถรวมเข้ากับเครื่องมือแล้วก็แพลตฟอร์มสำหรับงานออกแบบอื่นๆนะเพื่อให้นักออกแบบสามารถสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างหลากหลายหลากหลายอีกด้วยนะครับ โดยรวมแล้วนะ Flair เอ ไอ ก็เป็นเครื่องมือที่สามารถช่วยให้นักออกแบบเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพนะอีกทั้งยังสามารถทำงานร่วมกันกับนักออกแบบคนอื่นในทีมได้อีกด้วยนะฮะที่สำคัญคือ เอ ไอ ตัวนี้เนี่ยใช้งานง่ายมากนะครับไม่ต้องรอเวลาประมวลผลนานนะดังนั้น Flair เอ ไอ จึงเหมาะกับทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นนักออกแบบอิสระ หรือว่าบริษัทออกแบบก็ตามครับ โดยถ้าใครสนใจก็เข้าไปนะลองใช้งานหรือศึกษาเพิ่มเติมได้เลยครับที่ flair dot เอ ไอ ครับผมอ่ะต้องลองแล้วนะฮะแม่น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมใครที่อยู่สายออกแบบหรือลองเข้าไปเล่นๆดูเล่นๆก็ได้ครับ ผมว่าเรื่องนี้น่าสนใจมากๆเลย ที่สำคัญคือมันใช้งานง่าย ผมชอบตรงนี้แหละนะครับผม หวังว่าข่าวนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะฮะลองเข้าไปดูกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฮะติดตามรายการนี้ได้ฮะ support กันนะง่ายๆเลยให้เรามีกำลังใจทำงานต่อไปนะฮะก็เติมเงินมาเลยครับที่ True Money Wallet ครับผมด้านล่างนี้ที่ให้ไว้เท่าไหร่ก็ได้ครับตามใจคุณนะครับ จะให้ร้อยหนึ่งสองร้อยสามร้อยแล้วแต่นะครับผม ก็หวังว่าจะใจดีนะกับผมบ้างนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ